ลงบัญชีมาพักใหญ่ ลุงมั่นเริ่มมั่นใจ ลงทุนเป็น น่าสิได้เห็นกำไรแน่นอน หลังจากนั่งรอนอนรอวันเก็บเกี่ยวไร่มันสำปะหลัง ในที่สุดมื้อนั้นก็มาถึง ลุงมั่นวางแผนไว้เป็นอย่างดี จัดการทุกอย่างให้ลงโต ทั้งเรื่องค่าแรงเก็บเกี่ยวที่คำนวณจำนวนคนงานมาให้พอดีพอเหมาะ หมดเงินไป 60,250 บาท เอิ้นได้ว่าการวางแผนของลุงมั่นสามารถป้องกันค่าใช้จ่ายที่อาจจะงอกขึ้นมาได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งค่าขนส่งก็ตรงตามแผนเป๊ะๆ 59,500 บาท แต่ด้วยความมีน้ำใจ ลุงมั่นเลี้ยงดูปูเสื่อคนงาน คิดรวมเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ 5,000 บาท นั่งเบิ่งรายการในสมุดบัญชีแล้ว ลุงมั่นคิดทบทวนถึงคำบอกของครูบัญชีที่สอนการบันทึกบัญชีต้นทุนอาชีพ คิดไปคิดมา อ๋อ ลุงมั่นยังบ่ได้ลงค่าแรงเจ้าของที่ต้องคิดไปกับต้นทุนค่าใช้จ่ายนำ ลุงมั่นจึงตีค่าแรงเจ้าของตามมาตรฐานค่าแรงในพื้นที่ไป 3,000 บาท ส่วนเรื่องสินทรัพย์ถาวร ลุงมั่นบ่ได้ซื้ออิหยัง แต่คิดวางแผนไว้ว่า ถ้าปีนี้มีกำไรหลายขึ้น จะลงทุนซื้อรถไถไฮ่มาเป็นของเจ้าของสักที กองมันสำปะหลังกองโตตรงหน้า เฮ็ดให้หัวใจลุงมั่นพองโต คิดถึงวันขายมันสำปะหลังแล้วสิคะ เฮ็ดเกษตรให้มีความสุข ต้องรู้จักคิดวางแผนตัวเลขในสมุดบัญชีเด้อค่ะ